พานลง
โอ้โห มึงเชื่อไหมถ้าเขาไม่ได้ยินอ่ะ เราเราจะไม่ได้เป็นแค่พานโลงเดียว
เป็นไรเป็นนักโทษ
ไอ้เออนักโทษ
รับงานร้องไห้ตามงานศพ
โอ้โห
กูว่านะนี่ก็ ไม่อยากดูดูถูกนะแต่น่าจะวินมอไซค์อ่ะ
โอ้โห
โอ้ โห
มึงดูถูกแล้วแหละมึงดูถูกแล้ว
ไม่รู้สึกไม่ไม่พูดถึงพี่โตอะไรเงี้ยมึงต่อยกูหลังกล้องนะ
เออไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ยังไม่รู้ ไม่รู้ ก็ไม่รู้ไม่รู้ต้องถามแพทย์
ผมนี่ต้องเรียกมาต่อยทีละคนนะ
อืม
นี่ละนี่ล่าสุดมีเรื่องกันเนี่ยมันต้องคานหาผมอ่ะ
ทำไมอ่ะ เออทำไมอ่ะ
อ่ะเราไปใต้เบาะรถมึงจะไปไหน
ขาดสังเข้ามา
คานหนีเนี่ยเหี้ยแม่งมาเยอะไอ้สัส
โบอะไรเงี้ย
อ่ะเต้บางคนกริบเราเปลี่ยนฝั่งเรือ
อ่ะ
เริ่มจากมึงคนแรกก่อนเออ
หุ่นหุ่นด้วยหุ่นด้วยทรงน่าจะเป็นทนายอ่ะ
โอ้ยสัตว์เอ้ยชื่อเหมือนกูเลย
เออเออน่าจะเป็นตัวไหน
เอาอยู่แล้ว
ไม่ได้ไงก็กูก่อนถึงกูก่อนได้เออทนายพูดเลยทรงเลย
เออ เออมีจะได้จะได้จริง
ทนายได้อยู่แล้ว
ไอ้เหี้ยเด็กกินโมโหโมโหทันทีเลยมึงเปลี่ยนฝั่งทำไม
เออ เออ เปลี่ยนได้จังหวะด้วย
อารมณ์ว่า
ทฤษฎีทฤษฎีหน่อย
เออทฤษฎีหน่อยคุณครูสอนวิทยาศาสตร์อะไรเงี้ย
อ๋อ
เออ
ทดลอง
ทดลองอะไรเงี้ยแล้วขี้โม้เด็กหน่อย
เออ เออเป็นไปได้นะ
ใช่ไหมไม่มีดักอ่ะขอบมึงขอบมึง
เหี้ย
อืม
ทนายโดนแย่งไอ้สัตว์
อ่าอ่าอ่า
เป็นหมออ่ะ
หมอเหรอวะ
เออ
เฮ้ยก็มีความเป็นไปได้นะหมอ
มีมีความไม่ได้นะ
มึงมึงลองนึกภาพดูนะ
เขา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 
ใส่เสื้อสีขาวแบบหมอใช่ไหม
ใส่ชุด
เออ
แล้วก็สบายไอเนี่ยที่ใส่หูเออหู
ใส่แล้วก็ใส่หูฟัง
เออ
ฟังอ่ะ
เออแล้วใส่หูฟังแล้วก็กำลังผ่าตัดอยู่ใช่ไหมแล้วก็มี
เออ
อาตัด
ฟังเพลง
พยาบาล
ด้วยกำลังฟังเลย
ไปด้วย
เออพยาบาลอยู่
อืม
คุณจะไฟกับผมก็ได้นะผมจริงๆอ่ะผมผมคนไข้เนี่ยผมผ่ามาแล้วเป็นร้อยเคสเอออะไรเงี้ยครับส่งประมาณนี้อ่ะ
เออ
มึงภาพเป็นหมออ่ะ
มาโหวตกัน
ส่งแล้วมันคือได้ได้ได้
เออได้มาโหวตกันโหวตกันคุกกันเรา
อ่ะใครคิดว่าเป็นเหมือนทนาย
อ่ะ
ว่าเหมือนทนาย
เออแบงค์ว่าเหมือนป่ะเออ
อืม
เออเออ
แบงค์นะเว้ยเหมือนทนายแบงค์ได้ได้ว่ะว่าเหมือนอ่ะสามสาม
ได้ทนายได้ เออ
ไว้สี่เลยนี่
เออดิมันดิกูแยกมันมาไง
เออสี่ ขาดแล้วมั้ง ขาดแล้วมั้งเนี่ย
เออ
อ่ะครูสอนไม่
โอ้
มีคือ
ไม่คือ
ไม่คือวะ
ไม่คือ
เลยไม่ได้เลย
ไม่ได้
เออทนายได้สุดแล้วนะ
เออ
อ่ะขอมึง
หมอหมอนี่หมอเลย
หมอเอ้ยกูว่าหมอได้อยู่อ่ะ
หมอแล้วหมอได้
เออได้อยู่นะได้อยู่อ่ะโอเค
อ่ะสรุปเหมือนทนายมากที่สุด
สรุปสรุปทนายอ่ะอ่ะก็คือไอ้มีสามคะแนน
เออตอนนี้มีสามคะแนน
อ่ะ มึงมีมีสามคะแนนสามคะแนนเหมือนกันเท่ากันอ่ะกูมีสองคะแนน
สองคะแนน
อืม
อ่ะโอเคสุ่มคนต่อไปเลยครับเฮ้ยโอ้โห
หนุ่มกรรชัย
หนุ่มกันจรว่ะ
ตรงกันเชียง
เออกันใช้ไอ้สัตว์
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวบายกันเชียงว่ะ
ผมว่า
ไม่เป็นนักแสดงไม่เป็นพิธีกรไม่เป็นคนขายครีมตัดผม
อันนี้อันนี้ผม เดี๋ยวชิมแล้วพูด
ครีมครีมตัดผมอ่ะเออก็ขายครีมตัดผมอยู่
อ๋อ โอ้เป็นครูฮะเพราะว่า
ครูอะไรวะ
ครูหรอปะ
เป็นก็เป็นครูสังคม
เออครูสังคมมีส่วนอยู่ครูครูสังคม
เพราะว่าเขาพูดแล้วก็แบบมีด้วยเหตุด้วยผลเออแล้วก็ท่าทางบุคลิกเขาได้
อืม มีสิทธิ์ อ่า
มัน
เออ
มันไม่จำเป็นต้องเป็นครูสังคมเสมอไปนะไปพูดแบบมีเหตุผล
ไม่มันมันแล้วแต่มุมมองคนไง
อ่ามุมมองไงอาจจะเป็นครูวิทยาศาสตร์ครูสังคมแต่ว่าหยิบยงก็เป็นครูสังคมไว้อ่าเพราะว่าไม่ไม่เหมาะกับการเล่นกีฬาเพราะว่า
เออมุมมอง เออใช่ อืมอืม ใช่
ลุกอะไรแบบเนี้ยไม่ไม่ได้แบบ
ไม่ได้อะไรขนาดนั้น
รวดเร็ว ใช่
เออ
ดีคนนิ่ง
กูว่าแกทรงทรงแกเงี้ยถ้าไม่เป็นครูอย่างที่ไอ้บอกอ่ะก็จะเป็นอาชีพที่แบบให้บริการแบบพนักงาน
ๆขายบริการ
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้สัตว์ เดี๋ยวไอ้เหี้ย
ไม่น่าขายนะ
สวัสดีค่ะหนุ่มซี่เองค่ะถุยไอ้เหี้ย เป็นเป็นเจ้าของพนักงานบริษัท
เฮ้ย
โรงแรมอะไรเงี้ย
เออได้เป็นนักธุรกิจเป็นอะไร
เนาะ นักธุรกิจอะไรเงี้ยเออนัก
เออส่งได้นะ
อ่านักธุรกิจนักธุรกิจแบบเล่นหุ้นเล่นอะไรเงี้ยเทรดหุ้นเออใช่ไหม
เฮ้ยได้นะ ได้ได้ได้
ทำงานโรงแรมแบบมีโรงแรมของตัวเอง
ก็ได้
อ่าอะไรประมาณนั้นอ่ะ
เหมือนกัน
เดี๋ยวไม่เหมือนไม่เหมือนไม่ได้
อะไรเรา
เหมือนไม่ได้
กูคิดในใจก่อนจะทำงานของกูไปไง
อ่ะก็
โอ้ย
กูก็บอกอยู่ว่าบนฝั่งไหนมึงเชื่อ
เออ
กูกินข้าวรอได้ไหม
เออ
ทนาย
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวกูไปซักผ้าก่อน ฮะ
ทนาย เจรจาเก่ง
อ๋อทนายใช่ไหม
พูดเก่ง
ทนายก็มีทรงแต่กูว่าเต้เต้คือส่วนรัฐทนายอ่ะ
อ๋อ เออ ใช่ <laughs> อันนั้นคือคนก่อนนั่นคือกว่า
เต้
อ่า
เออ
แต่ดูทรงแล้วได้เพราะว่าแต่ละข่าวนี่ขยี้อย่างเดียวไง
อืม
อืม
พวกกันเลยว่าอาชีพไหนสมควรสุด
ครูสังคม
เหมาะสมสุดโอ้สมควรครับยกมือครับ
ครูสังคมว่ะเออนี่
เฮ้ย เฮ้ยแบงค์ว่าเหมือนว่ะ
สองเสียงแล้ว
เออลองเสียงว่าอ่ะของกูนักธุรกิจนักธุรกิจมา นักธุรกิจ
ธุรกิจ
นักธุรกิจนักเทรดหุ้นเจ้าของโรงแรม
ยังเหรอ
อย่างเงี้ยอ่ะไปจ้ะ
อ่ะ
กูตอบอะไรวะ
เสียง กูกูเสียงเดียวเลยกูเสียงเดียวเลยเนี่ย
อ้าวทนายอ่ะทนาย
กูตอบ ทนายใช่ไหมเออทนายทนาย
ทนาย
ใครว่าใครว่าเหมือนทนาย
ทนาย ทนายครับทนายครับอ่า
ทนาย
ไม่มี
ว่ะ
มีครับ
ไม่มีว่ะแสดงว่าไอ้นำอีก
สาม
อ่า
เออตอนนี้สี่สี่แล้ว
อ่าสี่ละเฮ้ยห้าแล้วห้าแล้ว
เดี๋ยวไปดูคนต่อไป อ่ะ เดี๋ยวไปคนต่อไป
อ่าโอเคคนต่อไปสุ่มมา
อันนี้คนดัง
เออคนดัง มันชื่ออะไรนะ
บาส
บาสมือแทงแล้วกัน
บาส พอดีฟาร์มของเต็มไง
อ่าฟาร์มของเต็มไอ้เหี้ยไอ้พวกนั้นไม่ได้ฟาร์มไงแต่ไปห้าวไอ้สัตว์
เออคีป่า
เออ
คีป่าอย่าไปสู้อัศวินได้ไงวะ
ใช่นั่นแหละไอ้เหี้ย
ถือจะไปสู้คิวเลนได้ไงถือดาบมา
ฟาร์มแบบ นี่จะเป็นถ้าเป็น พับจี เนี่ยคือมันมาสี่ไงไอ้นี่มาคนเดียวแต่ฟาร์มของครบแล้ว
เออ double kill
เออ double kill อ่ะ
<laughs> เออ
ดับไปสองอ่ะ
สอง
อ่ะถ้าไม่เป็นมือแทงจะทำอาชีพอะไร
โอนกูก่อนนะ
อ่ะ
กูมีแล้วกูมีแล้ว
อ่ะเด็กเข็นผักตามตลาด
เออมีส่วนเด็กกันผักอยู่ตลาด
ได้อยู่นะคนจะส่งส่งประมาณนี้แหละ
อืมอืม
หรือไม่ก็เป็นคนคอยดูกล้อง ให้แหวกแนว
เออ เออเดี๋ยวไอ้ เหี้ยแล้วมันก็แทงไว้สัตว์
พูดผิดหูไอ้เหี้ยแทง
เสื้อ ใส่เสื้อเหมือนกันด้วยนะ
เออแม่งก็เสมือนเลย
อ่ะกูนะไอ้หนุ่มหล่อคนนี้มัน
หล่อ
ไปชมมันไว้ก่อนแล้วมาแทงกู
อ้าว
ขับขับแก๊ป
ขับเก็บเหรอ
เออ
ยังไม่ได้วะ
อืม
ยังไม่ได้วะ อ่ะมึงว่าอะไร
อ้างว่าอะไร
กูอะอาชีพนักเกมเมอร์
อ๋อเล่นเกม
เกมเมอร์อ่า
เออเล่นเกมคือเออ
พอเกมเมอร์พอของแตกปุ๊บแทงแม่งเลย
เออ
เออ
หัวร้อนหัวร้อนเออเออได้ได้ได้อันนี้เป็นไม่ได้เป็นไม่ได้
เออเป็นไปได้ เออ
อาชีพนักเกมเมอร์ไง
เป็นไม่ได้เป็นไม่ได้
เออเออ
อ่ะมาโหวตกันมาโหวตกันว่าเขาสมควรที่ได้รับอาชีพอะไรมากที่สุด
อ่า
เออ
อ่ะ
ของกู เด็กเข็นผักเด็กส่งผักโอ้ยเหมือนเด็กส่งผักจริงๆอะ
อ๋อ เออว่ะ
เหมือน
เหมือนเหมือนนะเหมือน
เหมือนเหมือน
เหมือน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 
เหมือนเด็กส่งผัก
แต่มันยังไม่สุดเลย
อ่ะของกูของกู
เหมือนเหมือนเด็กส่งผัก
คนขับขับไอ้นี่ แก๊ป
แต่ก็
แก๊ปวินแก๊ปวิน
แตกก็อีก
ไม่เหมือน ไม่เหมือนว่ะ
อ่ะของมึง
กูก็กูก็นักเกมเมอร์ไง
ให้เกมเมอร์กูว่ากูว่ากูว่าได้กูว่าได้
เออเกมเมอร์ได้ อ่ะ
เหมือนเหมือนเหมือนเนี่ยพอ
เอ้ยเหมือนอยู่อ่ะเออเหมือนเหมือนเหมือน
เออนะเอาเอาหมดป่ะว่าอ่าโอเคสี่ศูนย์เลยนะ
เออ เออ
ไอ้ที่มันเหมือนแบบว่าแบบหัว
ฟาร์มของมา
เออ
เฮ้ยหัวร้อนแบบ เออสมมติไอเด็กกอบอกออกมาก่อนเงี้ย
มาดิวัยรุ่น
เออ เออ
ออกมาโอ๊ย
เอาเจอแล้ว
ตีป้อมแม่งเลยตีป้อมแม่งเลย
เออ เอออะไรแบบนั้นอ่ะ
ทำไมมึงไม่ฟังกูแทงแม่งเลย
อ่า
อ่ะ
อ่าโอเค
เดี๋ยวไปรอคอยดูคนต่อไป
อ่า
อ่าตีเท่าเอาโอเคต่อไปเลยส่งมาส่งมา
เลยดีกว่า
โอ้โห
ส่วนว่าเหลือแค่สองคนใช่ไหม
เออ
ไล่มาจากทางโน้นนี่คิดไม่ออก
ไม่ เอาละจากมึงเลย
เอาแล้วนะ
เออ
ก็วันนี้จะมาวัดกันอีกทีหนึ่งนะว่านายกนี้จะมาทำอาชีพอะไรถ้าไม่ได้เป็นนายก
อ่า เฉียเอ้ยเดี๋ยว
อ่า
มึงมาทำอะไรนะ
นี่
นี่
รับงานร้องไห้ตามงานศพ
โอ้โหคนเหี้ย
โอ้โห
แหลงเก่งไง
โอ้โห ร้องไห้ตอนจบ
รับจ้างร้องไห้นั่งงานศพ
เราคิดไม่ออกแล้วหรือยังไง
เออ
เฮ้ยมันดูแล้วมันได้ไง
นี่เป็นคนแรกเลยเนี่ย
แหลงแหลงแหลงไง
ของกู เป็นอาจารย์ฝ่ายปกครอง
เฮ้ยได้นะ
เอออาจารย์ฝ่ายปกครองไว้แบบ
เหมือนนะ
เออเหมือนรองสมในโรงเรียนเรา
เหมือนเหมือนยังลึกได้เลยเนี่ยไปนั่งเถียง
เออลองสมอะ
การฝ่ายปกครองนะ
อยู่เนี่ย
ลองสมอะเออลองสมอะ
เออ
จะไม่ซื้อเรือดำน้ำไว้บนด่านฟ้าเลยหรือไง
อ้าวก็เป็นสถาปนิกเขา
เออยังไงอ่ะเธอเออ
เออ เออฝ่ายปกครองคอยแบบจัดระเบียบนักเรียนน่ะ
เออ
ไอ้พวกไหนดูบุหรี่ในห้องน้ำก็จับจับเข้ามา
กูกูกูว่าก็ใกล้ของกูใกล้ใกล้เคียงของมึง
อ่ะของมึงเป็นอะไร
พาลง
โอ้โห มึงเชื่อไหมถ้าเขาไม่ได้ยินอ่ะ เราเราจะไม่ได้เป็นแค่พานโลงเดียว
เป็นไรเป็นนักโทษ
ไอ้เออนักโทษ
ส่งข้าวกับน้ำมาให้ดาด้วย
จะได้เป็นนักโทษ อ่ะแต่ว่าบวกกันบวกกันมา
เออ
อ่ะเริ่มจากจอมก่อน
ไม่ได้อีกแล้ว
มึงดูหน้าเขาด้วยคน
ยิ้มแป้นเนี่ยเนี่ยไอ้บ้าเอาจะยิ้มเก่งขนาดนี้
เออ
ตอนแหลเก่งไง
แล้วก็ไปนั่งร้องไห้
เออรับจ้างร้องไห้นั่งงานศพไง
และไอ้เจ้าของ
อ๋อ acting
เออ
เออ
acting ได้
acting อ่า acting ได้ไง
เหมือนบริการนักเรียนอ่ะไปบอกไปบอกเขาที่พ่อเขาตายไม่ได้พ่อเขาตาย
ร้องเลย
ฝ่ายปกครองอ่ะกูฝ่ายปกครองเลยกูคนนึงอ่ะ
ฝ่ายปกครอง เหมือนอยู่เหมือนลองศพ
เออ
ยังหรอ
มาลองสมอ่ะ
เออ
เหมือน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 
เออเหมือนแต่มัน
เออ
กูได้คน
มันยังไม่ได้
เออ อ่ะโอเคขอให้ต่อ
กูพานลง เหมือนเลยเนี่ยใส่ชุดสีกากีหน่อย
อารมณ์มีส่วน
กวาดอยู่ในโรงเรียน
เออเออ
ยิ้มแป้น
เออแล้วปาดเลย
การลงก็ยัง
โอ้ว่ายังนะว่ายังนะ
พานลง กูว่า
ถ้ามึงถ้ามึงบอกว่าเป็นผอนี่ได้เลยเนี่ย
เออเออผ
ถ้าผ
อ่ะ
อบอกยังไม่คือผอยังไม่คือทรงก็ได้ผออ่ะแต่ว่า
อเป็นผอได้เลย อ๋อเฮีย
เออ
ผอกินกินกินโรงเรียนไง
ก็ผอก็ไปอยู่ใน
อ๋อ
แบบของเต้ยไปแล้วไงเมื่อกี้เออ
เออใช่ไหมเออ
เออไปเลย
อันนี้มันแค่ฝ่ายอันนี้มันแค่ฝ่ายปกครอง
ก็ก็นั่นแหละ
มันก็ยังอยู่ด้วยกัน
ก็ก็ยังเป็นครูเหมือนกันเออ
อืมเป็นครูเหมือนกัน อ่ะโอเคเพราะว่ากูอ่ะได้สามคะแนนมา
โอเคเต้ยชนะไป มาที่คนนี้
คนนี้ถ้าไม่เป็นแอร์ฮอสเตสถ้าเป็นศิลปิน
ถ้าไม่มีทุกคน
ก็ไม่มีบอดี้สแลม
ในวันนี้
ผมอยากเห็นคนไทยกินข้าวแฮ่ไม่ใช่
อ่า
อ่ะโอเคเริ่มจากใครดีเริ่มใครจองมาแล้ว
คิดไม่ออกเอามันก่อนนะ
อ่ะ
กูเหรอ
เออ
ผมคิดว่า
คิดว่า
ผมคิดว่าผม
พี่ตูนคุยกับคุยกับคุยกับแบงค์วงแคท
ผมคิดว่ามันยังไงเดี๋ยว เสียงพี่แบงค์ยังไงวะ
เกิดอ่าต่อ
คิดว่า เฮ้ยช่างสัก
เออช่างสักนะ
อ่ะนี่ทั้งนั้นผมยาวเจาะหูแล้วเปิดหู
มึงจะทุบทำไมเนี่ย เออผมจะ เออถ้าแบบ
แล้วแบบได้ช่างสัก
ช่างสักอ่ะ
เออ
เออช่าง
อืม
คือคือคือ
สัก คือช่างสัก
ช่างสักคืออยู่
ผมเป็นสองคนด้วยอ่ะผมคิดว่าอะไรถ้าคิดว่าเหมือน
ของกู ถ้าส่งทรงในรูปนี้นะ
อืม
นักวาดภาพศิลปิน
เป็นศิลปินไปเลย
แต่แต่ว่าไม่ใช่ศิลปินนักร้องเพลงไงแต่ว่าเป็น
ศิลปะศิลปินอ๋อ
ศิลปะอ่าศิลปะพวกวาดภาพแบบ แนวอารมณ์แบบวาดภาพอ่ะ
อืม
ยังอ่ะ
แล้วก็สักยันต์แล้วก็แบบเซอร์ดูบุหรี่หน่อย เออ
ยังไม่ถึงอ่ะ
อืม
ยังนะยังยังยังเหมือนติดอะไรสักอย่างหนึ่ง
อย่างนะอย่างนะ อืม
อ่ะ
กูก็ถ้าไม่ใช่เป็นอาชีพนี้นะ
อืม
ก็จะเอ่อ อ่ะของมึง
นักนักวาดภาพศิลป์นักศิลปะ
อะไรนะ ของมึง
ช่างสัก
นักสัก
ช่างสักใช่ไหม
มึงเวลาคิด
ที่ไหน
มีตั้งสาม
โหลดนานเลย
คิดไม่ออกเอง
เน็ต
โหลดนานเหลือเกินเออมันไม่ควรอยู่กับมึงจริงๆ
เน็ตมันช้าไง เออ ก็ใช้ สี่จี กันหมดแล้วมันเสือกใช้ สองจี เนี่ย
เออ
กูว่านะนี่ก็ ไม่อยากดูดูถูกนะแต่น่าจะวินมอไซค์อ่ะ
โอ้โหมึงดูถูกแล้วแหละมึงดูถูกแล้ว
โอ้โห ไม่รู้สึกไม่ไม่พูดถึงพี่โตอะไรเงี้ยมึงต่อยกูหลังกล้องนะ
เออไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยพูดไปตัวงี้นี่นะมึงเวลาร้องเพลง
จะไปไหนครับทุกคน
เออ
อย่างงี้เหรอไอ้เหี้ย
เออพอดี
เอาเดี๋ยวเราดิ
อันนี้ไงพี่ตูนพี่ตูน
มอเตอร์ไซค์
เออรบกวนพี่เอ่อทุกคนจะไปไหนฮะเออเนี่ยพูดอย่างเงี้ยเออพอยังไอสัตว์เออ
เออ อยากเห็นคนไทยบินได้แต่ว่าตอนนี้ไปมอเตอร์ไซค์ก่อน ไม่คือ
อ่ะโอเคมาบวชกัน
ช่างสัก
เออช่างศักดิ์ช่างศักดิ์มีส่วนช่างศักดิ์มีส่วนเหมือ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 นเออเออเหมือนเหมือนเหมือน
เหมือนเออรอยสักด้วยไง ด้วยความที่เราไม่รู้จักเราเดินผ่านปุ๊บเฮ้ยเนื้อสักละสักลายแล้วด้วยหุ่นผมยาว
เออ เออตัวเซอร์นะ
เออเซอร์ๆหน่อยช่างสักมาช่างสักเลย
เออเออช่างศักดิ์ช่างศักดิ์ศักดิ์กูว่าช่างศักดิ์
ไปช่างสัก
อ่า
เออ
อ่ะของกู คนวาดภาพศิลปะพวกอาจารย์บอกเป็นศิลป์พวกนักศิลป์น่ะเออนั่นศิลปะกูว่า
ศิลปะ ศิลปะ
เออศิลปะเป็นแบบอาจารย์ผมว่าผมว่าทุกคนนะรูปนี้ผมว่า
ใช้ได้ฮะ
ใช้ได้ครับผมมันไม่ใช่ศิลปะทุกคนอ่ะบินมอไซค์มึง
อ่า
ไอ้ต้องบอกต้องบอกคุณผู้ชมนะมันแล้วแต่มุมมองเรานะ
ใช้วิจารณญาณนะว่า
เออใช่ใช่
เหมือนมอเตอร์ไซค์วินจริงหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าวิธีการมันมุมมองคนเราไม่เหมือนกันอ่าสมมติว่าเขาไม่ทำอาชีพเนี่ยเขาจะทำอาชีพอะไร
ใช่ มันเป็นการที่แบบเราคิดคิดว่าเออน่าจะทำอย่างนี้
อ่า
ในมุมมองของเราเองเท่านั้น
ใช่ใช่ใช่อ่ะโอเคโหวตของมึง
ไม่
ไปโหวตได้รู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 ้อยู่แล้วรู้อยู่แล้วรู้แล้ว
ไม่หมด ไม่หมดเลย
อ่าโอเค
เออ
อ่าน้อยที่สุดก็คืออ่าน้องแนนครับผมน้องแนนได้ได้สี่คะแนน
อ่า
อ่าส่วนผมได้ห้าคะแนน
อ่า
ไลไอซ์ได้ห้าคะแนนเหมือนกัน
อ่า
อ่า
แต่อย่าบอกนะคะหนูชื่อน้องแนนเมียไอซ์อย่าอย่าบอกนะคะ
เฮ้ย
อ๋อไม่ใช่เออจริงวะเฮ้ยก็ทำไงเรื่องเล่าฟังหน่อยเล่าฟังหน่อยเรื่องไง
ใช่ครับ ก็วันนั้นกำลังกินข้าวกันอยู่ไงคะ
อ่า
พูดมากจริงๆเอาไปไม่
อ่าเดินมาปุ๊บ
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่าโอเค
คนแพ้ก็ตามสัญญาต้องมีบทลงโทษ
ใช่บทลงโทษที่เราบอกว่าเราไม่บอกก็คืออะไร
อืม
อ่าบทลงโทษวันนี้ก็คือจกมา ทำตระดันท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 ีวีเล็กขอเสนอเออเครื่องดูดฝุ่นอเนกประสงค์
วันนี้
พอแล้วไอ้เหี้ย
ผมก็กดมันเลย
พอแล้ว อ่ะคนที่แพ้จะโดนเครื่องดูดฝุ่น
มึงจะเมื่อกูเจอดูดมึงจนกว่าไอ้เต้ยจะพูดเขาไม่ยอมอ่ะ
อ่ะอันนั้นง่ายกว่าอันนั้นง่ายกว่าอันนั้น
ง่ายไหมเปล่า
ง่ายกว่า
มันง่ายใช่ไหมอ่า
อันนั้นง่ายกว่าเออ
เออ
ได้
แล้วเพิ่ม limit ดูดเครื่องดูดฝุ่นมันก็ดูธรรมดาไป
จะเออ
เดี๋ยวเราเอาอันนี้มาด้วย
อะไร
กิฟหนีบ
อืม
อ่าหนีบตามร่างกาย
นะนี่คือโปรโมชั่นเสริม
อ่าผมก็จะเสริมก็มึงโทรมาภายในยี่สิบนาทีนี้เราเครื่องกิฟหนีบไปเลย
อ่า
ใช่
อ่าอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนลงโทษผู้แพ้กันดีกว่า
อืม
อ่า
อ่าผู้แพ้ในแหวกแนวก็ต้องเจอแบบนี้แหละเว้ยเออเอาเอา
อ่ะอ่ะ
เอาเอาเต็มที่เลย
อ่ะ
อ่ะ
เอาฝากด้วย
เออขอบใจ
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงซักยังเนี่ย
ซักแล้ว
ทำไมไม่กิน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนทำไมไม่กินโอ
ซักแล้วมันเอามันไปซักด้วยที่เหลือเดี๋ยวจับมันเอาไปซัก
้ เออใช่ใช่เออใช่เออใช่
ใช่
กลิ่น
ก็ไม่มีอะไร
ไม่น่าซัก เหี้ย
อ่ะง่ายๆล็อก
เราเอง
ล็อกแล้ว
จะได้ทำให้ดูไงมึงจะได้ทำเป็นทำเป็นไหมเนี่ย
ติดไหมยังไง
เอาก็ดูเดี๋ยวอาจจะทำให้ดูเอาไปดูไปล็อกล็อกมัน เออไอ้เหี้ยง่ายๆโถ่จะจะบ้าเหรอไอ้เหี้ย
เอ้า
กูให้มึงล็อกมันไม่ได้ล็อกเออไอ้เหี้ยอ้าวล็อกไอ้เหี้ยล็อก
ล็อกเออ
ไอ้เหี้ย
เอาหนีบ
ใครเชื่อเดี๋ยวนะ
ตรงไหนหนีบเลยอ่ะ
เออแต่ว่ามึงนะกูถามจริง
ตรงไหนหนีบเลย
มึงเดี๋ยว
เอา เอาตรงไหนยังยัง
ตาตาไอ้ที่ตาเสือจริงเสือจริง
กูยังไม่ยอมเลยเนี่ย
เสือจริง
กูยังไม่ยอมเลยเนี่ยเอา
โอ้
กูยังกูยังไม่ยอมเลย
โอ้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  โอ้ ไอ้ไอ้ไอ้เหี้ยเดี๋ยว
กูยังไม่ยอมแพ้
มึงยอมเถอะ
กูยังไม่ยอม
ยังไงมึงเข้าใจหรือยังว่าต้องทำแบบเนี้ย
ไหนยังไม่ได้เห็นเลยเอาเอาเอาใหม่
มึงไม่เข้าใจเหรอ
ยังยัง
มึงต้องเจออะไรเดี๋ยวมึงรู้มึงรู้ มึงรู้
อ่า
อ้าวยายโอ้
โอ้โห
โห
เฮ้ย
เหี้ย
ลายลายลาย
ไอ้เหี้ยแม่
เฮ้ยมันยังไม่มันยังไม่สุดมันมันยังไม่ยอม
พอเถอะไอ้เหี้ย กูกูให้ให้มึงให้มึงล็อกมันไม่ใช่มึงล็อกกู
นี่บอลเอาเบาๆซอฟ
กูรู้ เมื่อกี้กูโดนแล้วกูรู้แล้วส่วนไหนเสียวสุด
ๆส่วนไหน
อ่ะให้ก่อนอันนึงอ่ะให้ก่อนอ่ะให้ก่อนส่วนไหนเสียวสุด
เอาโห
เฮ้ย มึงไม่ทำหูมันเจ็บมั้ยเนี่ย
เอาไงอ่ะ
อ่ะเอาไว้ไง
ทำที่เดิมเลย
คนอย่างกูวะคุณผู้ชม กูขอทีเดียวพอ เอา
เฮ้ยอัตโนมัติ
เอา
เฮ้ย
แล้วที แล้วทียอดหน้าไอ้กินหนีเบาๆไอ้เหี้ยมึง
อย่า
มึงไปนั่นน่ะมันจะเจ็บโอ้ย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 ตั้งทีเดียว
ฮึบ
อ่ะโอเคจบ
อ่ะเนี่ยท่านหนีบจริง
อ่านี่จริงแบบนี้ถ้ามึงออกเนี้ย มันเจ็บเฮีย
อ๋อก็เลยเออเจ็บ
โทษโทษโทษเมื่อกี้เมื่อกี้มึงไม่เข้าใจ
เออ เออ
มึงก็โทษมันน่ะ
เอาใส่เกียร์กี่ตัว
ไอ้ไอ้อันอ่ะตัวเดียวเอาตัวนึงขอตัวนึงมา อ่ะนั่นแหละ
เฮ้ย เฮ้ยจริงๆมันทำได้นะ
เอ้ยเฮียเจ๋งว่ะเอ้ยมึงลองลองลองยึดดิยึดยึดยึดให้มันดูดีหน่อยเออเออพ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 อเจ็บไหมเจ็บไหม
เฮ้ย เฮ้ย มันถอดรองเท้าแล้วเดี๋ยวกูยืนฟังมันด้วย
เจ็บไหมไอ้เหี้ยมึงไม่รู้สึกเหี้ยอะไรเลย
ฮะ
เจ็บไหม
เออ
อยากถีบพวกมึงสองคนมากเลย
มึง มึงไม่ออกอาการเหี้ยอะไรเลย
เออนิ่งไง
มึงมาอยู่ฝั่งกูทำไมล่ะ
คุยฝั่งนี้เหรอ
แล้วให้กูดีบคนเดียวเนี่ยนะ
หนีตรงไหนอีก
ไอ้หางตาหางตาหางตาเคยเจอ
โอ้โหมึงหนีบหางตาโอ้โห
กูเคยเจอมันหนีบมาแล้วไอ้เหี้ยโคตรเจ็บเจ็บจริง
เฮ้ยจริงเหรอวะ
เฮ้ยไม่รู้สึกเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย แบงค์เอาปะเอาสักอันปะ เอาเอาง่ายง่ายแล้วกันเอาต่อต่อต่อยอดเออนั่นแหละ
เฮ้ยต้องมีขนตาไง
อ้าวหัวตาก่อน
แต่ว่าถ้าข้างเดียวยาวข้างเดียวอะ
มันก็ไม่เท่ากันเด็ก
ไม่สมดุล
นะ
ต้องอีกข้างหนึ่ง
นั่นแหละเออทำไมทำตาไปปิดเดี๋ยวอีกอันหนึ่งเอาอีกอันหนึ่งโอ้โหหัวนมมันก็หายไปเอ้ยอันนี้เก็บไว้
เอามาเขาให้ เอ้ย
มาแกล้งเพื่อนเยอะแค่นี้พอ
เออ ข้างเดียว
อ่าแค่นั้นพอ
เฮ้ยมา
เอาหลุดไอ้เหี้ยหลุดเอามานี่
เอ้าหลุดได้ไงอ่ะโอ้
โอ้ย
เดี๋ยวตามันย่อน
มึงอะมึงอะเป็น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 อย่างเงี้ยเหี้ย
เออมึงเออไม่ตามบทไง
มึงเล่นเออมันไม่ได้แบบ
เออ
นั่นไง แต่เออแล้วทำตาขวางทำตาขวาง
เออ ตาม
เอายังยังมา
ห้า
สี่สามสองหนึ่ง
สามสองไป
โอ้ย เอาจุดไหนก่อนเดี๋ยวเราจุดไหนก่อน ง่าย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 ๆเลย ง่ายๆเลย ง่ายๆเลย เฮ้ย เป็นไงรู้สึกไง
ก็จักจักจีอ่ะ
อันนี้เท่าไหร่นี่ตรงนี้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 เสียวจริงบอกเลย
เฮ้ย เอาไปดิ
ไอ้เหี้ยไม่เอาพอน้ำ
ไม่ข้างนี้มันยืดแล้วอย่าข้างนี้
ไป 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 เป็นไงเป็นไง
ลองไหม
ไอ้เหี้ย สามสองนะในสามในสาม
อ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยมันไม่รู้สึกเหี้ยอะไรเลยอะ
แดกเข้าไปแล้วมั้งไหนเฮีย
รู้ไหมเนี่ย อันเล็กไป
ชิวชิว
จริงไหมไอ้เหี้ย อันเล็กไปเปล่าอะไรอะไรบอกกูกูกูก็มากูก็มากูก็มา
พูดไม่ได้
โอ้ยแดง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 
อ่ะ แดงเลยแดงเลย
เฮ้ย
อ้าวอ้าวรู้จุดอ่อนแล้ว
อ่ะแดงเขิน อ่ะแดงแล้วแดงแล้วอ่ะ
อ่าเขินเขินเอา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 เดี๋ยวได้กี่ทีสามนะ
สามสี่ดิเฮีย
เออ
เอาสี่แล้วเหรอเอาสี่แล้วเหรอ
เออ
งากล้องงากล้อง
มา
ง่ายมึงง่ายง่ายแต่จะความ
ลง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 
ลงลง
เออลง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 
ลงลงลง ลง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 เอาขึ้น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 อ่ะบอกอันนั้นหนึ่งถึงสิบเนี่ยอันหนึ่งสองอันหนึ่งอันหนึ่งสามสิบใครติดตัวตบอ่ะหนึ่ง
หนึ่งถึงสิบ
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
ไอสัตว์สมองหลุด
ไอ้สัตว์เป็นคนอิมเลยอ่ะ
ตั้งเขาขึ้นศาล
เฮ้ยเดี๋ยว อ่าโอเคโอเค
ระเบิดหูยังไม่เจ็บเท่านี้เลยไอ้เหี้ย ต้องหนังกระติก
แดงแบบ
แต่ว่า
เฮียดูหัวเลย
ลายเขาลายเขาเต็มตัว
มันโดนต่อยมันโดนต่อยหัวเลย ปูดจวน
เป็นวงเลย
เป็นวงเลยไอ้เหี้ย
โดนแม่งทุกคลิปเป็นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
ก็แพ้ดิ
ก็แพ้ไงมันก็แพ้
ก็โดนแม่งทุกคลิปอะ
โอ้โหมึงกับคลิปหน้ามึงเอาป่ะมึงพนันเลยป่ะล่ะมึงเออนี่มันนี่เอกฉันท์นะเนี่ย
เออ
เหรอ
เออ
อันนี้เอกฉันท์เลย
เหรอ
เออ
เออ
แล้ววันนี้
บ้ารับจ้างร้องไห้งานศพ
เออเออบ้า
บ้า
คนบ้าแล้วเจ้าเจ้าเราให้งานศพบ้าหรือเปล่า
เออ เออ
เอาโอเคมาสรุปผลนะครับผมวันนี้ก็บทลงโทษก็ประมาณนี้เขียนต้องบอกเพื่อนๆพี่น้องก่อนคนว่าห้ามลอกเลียนแบบนะครับบางอย่างอาจอันตรายเกินไปอ่าก็ถ้าชอบเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
อืม
subscribe เราด้วยอ่าวันนี้เดี๋ยวฝากช่องฝากช่อง
อ่า
เจ เค เค ทาว
อ่า
เพลงแรป
เนี่ยคำจะไม่ฟังมึงเพราะอย่างเงี้ยเพราะอย่างเงี้ย
เข้าฟังด้วยฟังด้วยนะ
อ่า อ่า
เออ
โอ้หินจัดโหดจริงๆเลยพี่
อย่าเบอดิอย่าเบอดิมอง
มันไม่
กูไม่มี
กล้องด้วย
มันไม่มีช่องไอ้เหี้ย
ช่อง
อย่าเบอให้มึงมองกล้องเฉยอย่าเบออย่าเบอ
มันไม่มีช่องมันแค้นอ่ะมันแค้นปล่อยปล่อยออกมาไม่ได้
เอาหน่อยเอาหน่อย
แค้นปล่อยออกมาไม่ได้
จะไปเยอะ
ฮะ
อ่าผมก็จะเป็นเอ่อไปสั้นครับ
อ่า
อ่า
ช่องเฮียอะไรแม่งเข้าแต่กะหรี่สัตว์เอ้ย
อ้าวมิติใหม่การท่องเที่ยว
เออ
เออฝากช่องไอ้บอสไปด้วยนี่
อืม
สุดท้ายนี้การกระทำหรือวาจาอะไรไม่สุภาพเราสามคนขอกราบขอโทษไปนะที่เราผมเออเดี๋ยวไอ้สัตว์ทุกคลิปเลยไอ้เหี้ย
อะไรครับ อะไร เออ
ไอ้เออขี้เกียจไปเซ็นเซอร์ไอ้นั่น
ขอโทษขอโทษ พอดีเมาเครื่องฝุ่นเมาเครื่องดูดฝุ่น
มองเครื่องฝุ่น
อ่ะ
เมาเครื่อง
เอาก็ฝุ่น
อ่ะโอเคถ้าชอบเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ดูดฝุ่น
subscribe ไปด้วยอ่าเดี๋ยวเราอยากทำอะไรเล่นอะไรแบบไหนคอมเมนต์มาใต้คลิปอ่าผม
ครับผม อ่า
โอเค
ชอบผมชอบอ่านคอมเมนต์
อ่า
อ่า สุดท้ายนี้พวกเราสามคนขอลาไปก่อนครับไว้เจอกัน อี พี หน้าเราจะมีอะไรมาเล่น
อ่า ใช่
อ่ะอะไรอ่ะ
อันนี้ไม้
ใช้ได้เหรอวะ เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้
ไม่ได้
สะดุ้งหวัดเลยนะ
ถือว่า
สะดุ้งหวัดเลยนะไอ้สัส
ไม่ได้กิน ไม่ได้
นานเท่าไรที่ไม่ได้พบเจอ นานเท่าไรที่ไม่ได้พบเธอ ฉันยังอยู่ตรงนี้รอเธอเสมอ ไม่ว่าเธอจะอยู่กับเขาที่ไหน นานเท่าไรที่ไม่ได้ยืนข้างเธอ นานเท่าไรที่ไม่ได้กุมมือเธอ ใจฉันแตกสลายเมื่อเขายืนอยู่ข้าง